ประเทศไทยเข้าสู่สถานการณ์สังคมสูงวัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วนะคะ ตอนนี้เองเนี่ยจัดเป็นสังคมสูงอายุแบบสมบูรณ์ มีผู้สูงอายุจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยแล้ว ซึ่งจำนวนเนี่ยมากพอสมควรค่ะ สิบสาม ล้านกว่าคนนะคะ ในจำนวน สิบสาม ล้านกว่าคนที่เป็นผู้สูงอายุนี้ ก็จะมีสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง สองสาม เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องการอยู่ลำพังจำนวนมากค่ะ การอยู่ลำพังเนี่ยมีตั้งแต่อยู่ลำพังคนเดียว แก่แล้วต้องอยู่คนเดียว กับส่วนที่อยู่ลำพังกับคู่สมรส สองส่วนนี้รวมกันก็ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ หนึ่งในสามของผู้สูงอายุไทยที่ต้องอยู่ตามลำพัง ส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นสถานการณ์เรื่องความยากจน มีรายได้ไม่เพียงพอในวัยผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องมีสวัสดิการทางสังคม แล้วก็มีระบบต่างๆที่จะโอบอุ้มคนกลุ่มนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องสถานการณ์การมีงานทำก็จะสัมพันธ์กับตัวรายได้ แล้วก็การอยู่ลำพังนะคะ ก็ถือว่าสังคมไทยต้องเตรียมความพร้อมในหลายด้านเพื่อรองรับสังคมสูงวัยค่ะ สสสเองสนับสนุน งานหลายด้านนะคะ โดยเฉพาะด้านสุขภาพแล้วก็ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมค่ะ ในส่วนสุขภาพเรามีชุดความรู้ต่างๆ ที่จะเสริมสร้างสุขภาพให้กับผู้สูงอายุตั้งแต่กิจกิจกรรมทางกายนะคะ การมีกิจกรรมทางกายที่เหมาะสม การเดิน การออกกำลังกาย การใช้ชีวิตประจำวันต่างๆ ให้สุขภาพดีรวมถึงการเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้องกับวัยสูงอายุด้วยค่ะ การรับประทานอาหารที่ไม่มีรสจัดเกินไป การรับประทานอาหารอ่อนรวมถึงการดูแลสุขภาพ ทำอย่างไรให้มีฟัน อย่างน้อย ยี่สิบ ซี่ตอนอายุ แปดสิบ ปีนะคะ ก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่ทางสสสสนับสนุนร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องการดูแลสุขภาพในมิติอื่นๆ เช่น การดูแลไม่ให้สมองเสื่อม การดูแลไม่ให้พลัดตกหกล้มนะคะ ชุดความรู้เหล่านี้ก็จะอยู่ในช่องทางที่สสสเผยแพร่ในเว็บไซต์ของสสสนะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องการสนับสนุนให้มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ผู้สูงอายุที่มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องจะทำให้มีอายุยืนยาวแล้วก็มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นสสสถึงได้สนับสนุนชมรมผู้สูงอายุ สองร้อยหกสิบ กว่าชมรม
วางลงวางลงวางมันลงไปก่อนเรื่องจะจิตไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงจัดชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชราออกมาเต้น all day all night
รวมถึงการนำเสนอทางเลือกค่ะ ท่านใดที่ไม่อยากไปเข้าชมรมผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุ หรืออาจจะอยู่ไกลบ้านเกินไป ก็จะมีทางเลือกเป็นระบบ e-learning ระบบการเรียนรู้ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ก็จะให้มีการเลือก เข้าเรียนรู้แบบที่สนใจแบบที่เหมาะสมกับความต้องการนะคะ ส่วนสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมค่ะ คำแนะนำจากนักวิชาการเป็นส่วนที่ทางสสสให้ความสำคัญนะคะ สสสสนับสนุนคณะสถาปัตย์ สิบสอง มหาวิทยาลัยค่ะ ในการทำให้เกิด Universal Design Center ซึ่งจะให้คำแนะนำ กับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้าน เพราะว่าสถิติการพลัดตกหกล้มในบ้านเนี่ย หกร้อยถึงหนึ่งพัน คนต่อปี ก็จะเป็นเรื่องยากลำบากมาก เพราะฉะนั้นอาจารย์ในคณะสถาปัตย์จะให้คำแนะนำอย่างถูกต้องค่ะ ปรับบ้านอย่างไรถึงจะไม่ให้พลัดตกหกล้มในบริเวณบ้านตัวเอง เดินทางออกไปนอกบ้านอย่างไรถึงจะปลอดภัยนะคะ ความรู้ชุดประสบการณ์เหล่านี้จะถูกถ่ายทอดแล้วก็เผยแพร่ผ่านโครงการต่างๆของสสสค่ะ สำหรับทางเลือกของผู้สูงอายุในโลกยุคดิจิทัลแบบปัจจุบันค่ะ ก็จะมีช่องทางที่สสสสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ต่างๆนะคะ ก็จะมีหลักสูตรที่ที่ผู้สูงอายุต้องรู้ควรรู้แล้วก็อยากรู้แบ่งแยกกันไปตามเนื้อหานะคะ สิ่งที่ต้องรู้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องสำคัญจำเป็นเรื่องกฎหมาย เรื่องการดูแลสุขภาพต่างๆ เรื่องที่ควรรู้เนี่ยก็จะมีหลายเรื่องค่ะ เช่นเรื่องการทานยายังไงให้ถูกต้องเหมาะสมยาสำหรับผู้สูงอายุแต่ละคนเนี่ยมีไม่น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกรับประทานยาที่ถูกต้องแล้วก็เกิดประสิทธิภาพสูงสุดก็น่าจะเป็นสิ่งจำเป็น ส่วนสิ่งที่ผู้สูงอายุอยากรู้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องกิจกรรมนันทนาการต่างๆ ที่ทำให้ผู้สูงอายุมีความสุข เพราะฉะนั้นช่องทางออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกสำหรับผู้สูงอายุในโลกยุคปัจจุบันนะคะ นอกจากนี้เรื่องการประกอบอาชีพสำหรับผู้สูงอายุที่เรียกว่ายังมีสุขภาพแข็งแรง และผู้สูงอายุที่อาจจะจำเป็นต้องมีรายได้เพิ่มในช่วงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะมีทั้งสองส่วนค่ะ แต่ก่อนอาจจะพึ่งพาเงินจากลูกหลานได้ เดี๋ยวนี้ลูกหลานก็ไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็ลูกหลานก็ลำบาก เพราะฉะนั้นทางเลือกที่เหมาะสมก็คือการเก็บออมให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะถึงวัยผู้สูงอายุ แต่ถ้าเก็บไม่ทันแล้วจำเป็นที่จะต้องทำงานค่ะการทำงานที่เหมาะสมกับช่วงวัยกับชุดประสบการณ์ต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่ทางสสสให้ความสำคัญอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีรูปแบบการเรียนรู้การประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นในระบบแบบเดิมต่อ ซึ่งจะต้องมีการขยายอายุการทำงานของเจ้าหน้าที่ในสถานประกอบการต่างๆ รวมถึงการพัฒนาปรับตัวของผู้สูงอายุให้เข้ากับโลกยุคปัจจุบัน การขายของออนไลน์ การทำอาชีพที่คนใน ยุคปัจจุบันเนี่ยสนใจก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ การชงกาแฟ การฝึกทำผ้าบาติกหรือทำอื่นๆนะคะ ที่เรียกว่าผู้สูงอายุทำได้ทำเป็นและทำเก่งกว่าช่วงวัยอื่นๆ ก็ยังมีอีกหลายอาชีพค่ะ เพราะฉะนั้นทางเลือกสำหรับการประกอบอาชีพที่เหมาะสมสำหรับช่วงวัยก็จะเป็นสิ่งสำคัญจำเป็นที่ทางสสสมุ่งเน้นและให้ความสำคัญค่ะ